คิดไม่ออก บอกบิ๊กนะ ใจเกินร้อย คิดสร้างสรรค์ มองการไกลใส่ใจทุกปัญหาเพื่อพัฒนาชุมชน ได้เวลายกระดับการพัฒนาตำบลชากกระบก หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 บางส่วน ต้องเดินหน้า โปรดเลือก เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกบิ๊กนะ นายณรงค์สุวรรณพิทักษ์ กาเบอร์ 3 เข้ามาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลชากกระบกเขต1แทนตำแหน่งที่ว่าง ทุ่มทั้งใจประสานงานจริง ทำงานไวใส่ใจทุกปัญหา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ใกล้ชิดประชาชน ดูแลทั่วถึงเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น การพัฒนาจะดีเริ่มต้นที่ท้องถิ่น เข้าคูหา กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 บิ๊กนะนายณรงค์สุวรรณพิทักษ์ อดีตเป็นสอบต.หมู่ที่ 3 ผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้านชุมชน ส่งเสริมการกีฬา จัดงานฟุตบอลห้วงหินคัพ 7 ปีซ้อน และเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกองทุนหลวงพ่อรื่น ประสานงานในทุกภาคส่วน ขออาสาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องตำบลชากกระบก หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 บางส่วน มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเรา ตำบลของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงมีค่า โปรดออกไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ช่วยกันหน่อย มันอยากเป็น คิดไม่ออก บอกบิ๊กนะ เลือกบิ๊กนะ นายณรงค์สุวรรณพิทักษ์ เข้ามาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเขต1ตำบลชากกระบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ต้องบิ๊กนะเบอร์ 3 คิดไม่ออก บอกบิ๊กนะ ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่